แม่ออฟส่งมาให้เมื่อวาน หน่อไม้หน่อไม้
ดูนะลูกหลักสวย
ดาบสวยใช่ไหม
เป็นไงล่ะ ก็เข้าข้างเขาเองเท่าไหร่เป็นไงล่ะ
เสร็จหนึ่งอย่าง เสร็จหนึ่งอย่าง ต่อไปแกงหน่อไม้ต่อ ปลาทอดกันเลย อย่าลืมไปซื้อปลาทอดกัน นี่ใบชะพูมาจากบ้านสวยไหม มาดาม น้ำลายไหล เฮ้ย นี่ ใบแมงลักดิ เอ้ยใบแมงลักเนี่ยใบ ยะนางโอ้ ปุ๋ยเล้งยังไม่ตื่นเลยไปบ้านเมื่อเช้า ไปเก็บใบยะนางกับ ใบแมงลัก และใบชะพู เฮียบอกจะไปล้างทำไมเพราะว่าฝนตกนะ ต้องล้างทุกอย่าง
เออ
นี่กะเพรา สวยด้วยกะเพรา
พี่บอกพี่เชอรี่เขาว่างว่าวะ
พี่เชอรี่ไปกทม
ช่วงเนี้ย
ทำไม เชอรี่ไม่ค่อยว่างหรอพี่เชอรี่อ่ะ
เต้า เต้าไฟอ่ะรูมันหลวมไง
อ๋อ
ที่ร้านที่ไหนจะรู้อยู่
เย็นๆน่ะกลับอ่ะ
เต้ามันหลวมมันโดนนิดหน่อยแล้วปั๊บก็หลุดหมด
อ๋อเหรอถ้าใครทำอ่ะ พี่เชอรี่เหรอ
ไม่มีใครทำเลย
อ๋อ
แต่ไม่มีกินแล้ว
ต้องมีช่างไฟ
เชอรี่ไม่ค่อยจะว่างต้องแบบปรับปรับเขาทำเขาก็ทำ
เออ ช่างไฟคนนี้ช่างคนนี้ งานเพียบ
ลูกเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งกล่องเลย
เมื่อคืนบอกว่าเฮียมารับแยกลำสาลีหน่อยโอ้ยนอนแล้วไปนั่งแท็กซี่มาเองเลยแยกลำสาลีมานี่170 บาท 5 ทุ่มแล้วไปประชุม
ไม่
ไปประชุมที่เหม่งจ๋ายอ่ะ
รถไม่ติดใช่ไหม ไป ถ้ารถติดก็ประมาณ300
170 บาท ตรงแยกลำสาลีมาเนี่ย เดอะมอลล์ มอบางกะปิ ไปเหม่งจ๋ายมา เหม่งจ๋ายเหม่งจ๋ายไปประชุมเรื่องงานนี่แหละ มาดาม ไปขึ้นละกามาดามนี่ ไข่หัวอย่าดิ ไข่หัวหน่อไม้อะห้อนอยู่
ว่าไปตบหัวไอ้ประวิตร
โอ้ยนั่งกินกันนะเจ๊ไม่ได้กิน เจ๊ก็วันสาไง เดี๋ยวนี้เบียร์คาราบาวก็มีนะ
มีไม่อร่อยป่ะว่า
เหรอ
ไม่อร่อยผมไม่ชอบนี้
เมื่อคืนพวกเด็กเสิร์ฟมันเอามา เบียร์คาราบาว
กินง่ายแต่เมาง่าย
เข้าพรรษาเข้าพรรษา ไม่น่าเมาง่ายมั้งเย็นนี่ ตบหัวเพื่อนเฉยเลย โอ้ยมันไม่เคยตบหัวเจ๊เด้ถึงอ่อนกว่าตั้งเยอะ
กินง่ายแต่แบบเวลาเมา
เจ๊อ่อนกว่ามารี4 ปี 5 ปีนะมารีตบหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่เคยตบด้วย รู้จักกันมา20-30 ปีเนี่ย เมามาตบหัวเพื่อนเฉยเลย ตบหลังอีกเมื่อคืนติอะไรสักอย่างเนี่ยส้มตำมันบอกส้มตำไม่อร่อยเราบอกว่า ก็กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดตบหลังชั่ว ตกใจหมดเลยตบหลังทำไมวะ
ก็เห็นประวิตร
ไม่อะ ไอ มันชอบอย่างนั้นไง ชอบอะไรไม่รู้เพื่อน
ไม่ก็เห็นประวิตรทำเป้าดีกว่า
<laughs> มารีแก่ตัวแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว70จะ70แล้ว60กว่า น้ำลายไหลเลยเนี่ยน้ำพริก เดี๋ยวเจ้าหงจะไปซื้อปลามาทอดดิ กินกับยำหน่อไม้ดิ ซื้อหมาลิดไม้มาเผาดิเพทาย เฮ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เพทายภาษาลาวเขาเรียกอะไรอ่ะ เพ